นะคะ พี่แจ็คไม่พลาดตามไปนะคะ จัดมา2ฟุต ฟุตละนิดฟุตละหน่อย แต่รับรองว่าอิ่มแน่นอน
ครีบ
ถ้าจะดูเต็มๆเดี๋ยวต้องไปงานหน้า
อ้าวได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นคะวันนี้มาเปิด 3G ใหม่
ที่จะ
ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยเรารอคอยกันมานานแล้ววันนี้เนี่ยแหละที่จะได้แบบ
เริ่มขึ้น อย่างเต็มรูปแบบเพื่อประโยชน์ของคนไทยทุกท่าน จากวันนี้เป็นต้นไป
ได้ใช้ 3G อย่างรวดเร็ว
ค่ะรู้สึกไงคะที่ 3G จะได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว
ผ่านมา
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
เป็นนิมิตหมายอันดียิ่ง
ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างนี้ใช้อินเทอร์เน็ตอะไรเยอะอยู่แล้วค่ะก็ดีใจกับ
ที่กสทช. ได้ผลักดันให้เกิด
AIS ด้วยนะคะ
การประมูล
แล้วก็ดีใจกับคนที่ใช้ AIS ทุกคนที่จะได้ใช้ 3G แบบสมบูรณ์แบบแล้ว
คลื่น สำหรับการให้บริการ 3G ขึ้น
จะได้อัพนู่นอัพนี่เนาะ
ใช่
ค่ะอัพรูปลงอินสตาแกรมอย่างงี้
ความถี่ย่าน 1,100 เมกะเฮิรตซ์
ถูกต้องค่ะ
โดยเฉพาะรูปคุณกองแก้วตอนนี้เป็นไงบ้างโอ้
โอ้คุณกรองแก้ว
ให้แก่เอกชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ตอนนี้กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะ ดีมาก
ค่ะ
โดยมีวัตถุประสงค์
จนแบบโอ๊ยดีใจมากค่ะ
เพื่อให้ 3G
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนเรียกกองแก้วป่ะคะ
ได้เป็นหนึ่งในโครงการในโครงสร้าง
คนเรียกตลอดค่ะ
ขาเป็นไงบ้างขาเป็นไง
แล้วก็แบบ
หลักด้านสื่อสารของประเทศ
ซุ่มซ่ามล้ม
ใช
วัน่นี้เรา
ใช่
ค่ะ
AIS
ก็ยังมีรอยแผลเป็นอยู่นะคะจากที่ล้มจริง
จึงขอประกาศความพร้อม
อันนี้คือล้มจริง
ใน ไม่ใช่ฉากนั้นแต่
เปิดให้บริการ AIS 3G 2001
มีแบบที่ถ่ายอยู่ก็มีล้มจริงอย่างเงี้ยก็มี
ค่ะ แต่ต้องยอมรับว่ามีกระแสจิ้นกับเจมส์จิแบบ
ตัวจริง อย่างเป็นทางการ
อย่างมากอยู่
สำหรับลูกค้า
ค่ะก็เยอะเหมือนกันตั้งแต่ตอนละครยังไม่ออนเลยค่ะ
ในปัจจุบัน และลูกค้าใหม่
ค่ะที่สำคัญล่าสุดเห็นว่าตอนจบจูบจริงด้วย
โอ้ยอันนั้นเป็นตอนจบ
ใน ตัวเมืองของ จังหวัดต่างๆ
ของเรื่องแบบสุภาพบุรุษจุฑาเทพเลยค่ะ
20 จังหวัดทั่วประเทศ
ค่ะ
อยู่ดีๆพี่นกก็วอมาว่าแบบเอาจูบ
โดยถือเป็นเอกชนรายแรกครับ
เราก็งงเฮ้ยตอนแรกเรานึกว่าแบบพี่นกพูดเล่นแต่พี่นกก็เดินมาแล้วก็แบบ blocking อะไรทุกอย่างแล้วก็
เราเป็นเอกชนรายแรกที่สามารถ เริ่มให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ จากการมอบใบอนุญาตของกส
โอเค
เป็นคนเดียวเลยป่ะคะที่จูบจริง
ทช. ผมถือว่า
คู่เดียวค่ะ
เราได้ร่วมเป็น
พี่นกจัดให้
ในการสนับสนุนให้ประเทศ
อย่างนี้เจมส์จิก็กำไร
ก้าวไปข้างหน้า
<laughs> ค่ะ เจมส์จิกำไรค่ะ
โอ้แต่จริงๆเขินไหมคะร่วมงานกัน
3G 2,100 เมกะเฮิรตซ์เป็นมาตรฐาน
ก็ คือด้วยความที่บทและอะไรหลาย ๆ อย่างมันต้องเขินไงคะเราก็ต้องแบบ
ที่สหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ
มันก็ต้องแบบให้รู้สึกเขินจริง
กำหนดขึ้น
ๆ ให้รู้สึกว่าแบบเออเรารักเขาจริง
และทั่วโลกได้ใช้เป็นมาตรฐาน
ๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่ได้อะไรเนาะ
ในการเปิด
ไม่ได้อะไรนอกจอก็ไม่มีอะไรค่ะ
มาอย่างต่อเนื่อง
พี่เวียสบายใจได้
เหนือจาก
เอ้ยอันนั้นไม่เกี่ยว
การเป็นมาตรฐาน
ไม่เกี่ยว
เขาเกี่ยวอะไรเรา
ใช่เขาอยู่อีกคนอีกละช่องเนาะ
ใช
และมื่อถือที่ใช้
ค่ะ
ฝาก 3G กับฝากนี่หน่อยค่ะ มันดูทีวีได้ด้วยนะถ้า 3G เร็วเนี่ย
ค่ะ ใช่ ก็ใช้ AIS 3G ดูคุณชายพุทธิพัฒน์ได้นะคะทุกๆคน
3G บนคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ ทันที
<laughs> ยังไงก็รับรอง 3G ใหม่เร็วจริงๆค่ะทดลองมาแล้วแล้วก็ฝากละครด้วยนะคะคุณชายพุทธิพัฒน์ค่ะ
รวมถึงใช้งานในระหว่างเดินทางในต่างประเทศได้ โดยไม่ต้องกังวล เพราะเราเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก
ก็ติดตามชมได้ว่าเราจะจิ้นกันไปถึงไหน ตอนนี้เพิ่งอาทิตย์สัปดาห์แรกนะเนี่ยรอดูสัปดาห์ถัดไปค่ะ
ในระยะเวลา 4 เดือน หลังจากที่บริษัทได้รับใบอนุญาต
ค่ะขอบคุณกองแก้วด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
พนักงาน
เป็นเสิร์ชนะ
ได้มุ่งมั่นอย่างสุดกำลัง ในการที่จะพัฒนาบริการทุกด้าน ให้พร้อม ที่จะเปิดบริการ 3G 2001 ให้แก่คนไทยอย่างรวดเร็วที่สุด โดยเมื่อเดือน
ค่ะขออีก
สวัสดีค่ะ
one more time
ได้ค่ะ
เพิร์ดค่ะเพิร์ดเพื่อนที่ธรรมศาสตร์ยังไงคะแฟนเก่าแฟนใหม่
งงมากไม่เคยเป็นแฟนกัน ไม่เคยคบกันเลย ก็คือแบบรู้จักกันแต่ว่ารู้จักกันแบบเหมือนเขาอยู่คนละคณะอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรด้วยคือแบบเจอกันทักกันคุยกันแค่นั้น
ค่ะข่าวมาได้ยังไงคะเพิร์ด
งงเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนเหมือนกัน
ค่ะแล้วจริงๆเจอกันล่าสุดตอนไหนคะ
โอ้โหนานมากค่ะ พอเรียนจบมาจะปีหนึ่งแล้วไงคะว้ายบอกเขาทำไมล่ะ
ก็ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะ
เพราะว่าเราฮอตเลยปะคะคนก็เลยแบบเอาเรื่องเก่ามาเล่าเรื่องใหม่
เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือข่าวมาจากไหนยังไงเหมือนกันนะคะ
กลัวหนุ่มๆเข้าใจผิดไหมคะใช้คำว่าหนุ่มๆนะคะ
หนุ่มๆแล้ว <laughs> ไม่ได้กลัวเข้าใจผิดหรอกแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบมันไม่จริงมันไม่เคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอยากให้เข้าใจ
ถ้าเจอเพิร์ธเจอได้ไหม
เจอได้ปกติ เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาคงเป็นคนปล่อยข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ
เพราะว่าจริงๆเขาก็มีชื่อ
ไม่รู้
ว่าเขาเคยมีข่าวคนอื่นอยู่เบา
เอาเหรอไม่ทราบเหมือนกัน
ๆโสดนะคะเบลล่า
ค่ะโสดค่ะ
What a single girl.
Yeah.
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
เพิร์ธ
ลุงเพิร์ธ
เพิร์ธเนี่ยก็คือเป็นเด็กของธรรมศาสตร์คือคนนอกวงการนอกวงการ ทีนี้ช่วงนี้น้องเบลล่าดังไงนะคะ คนก็เลยแบบว่าไปตามมาว่าเอ้ยเบลล่าเนี่ยเคยคบกับใครแล้วยังมีข่าวว่าคบกับพี่เวียพี่เวียส่งไก่ที่กองอย่างงี้ ขับรถแว้นไปส่งไก่
เดชา
ถึงที่นั่นไม่รู้เอาไปแบบว่า PR ช่อง3ให้สั่งไก่ตัวเองไปกองหรือยังไงเราก็ไม่รู้ไงแต่ป้าแจ๋วแซวอะเบลล่าในหน้าแดงแป๊ดเป็นลูกตำลึงเลยแดงแดงยิ่งกว่าอยู่นะ
อโรเซราเชอรี่
จริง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 แต่ว่าตอนนี้เขาสวยขึ้นใช่ไหมคะคุณวิเวียน
สวยขึ้นมากหลาย step เลย จากตอนแรกที่เบลล่ายังดูหน้าไม่ได้เข้าที่เข้าทางมาก คือเหมือนหมายถึงว่า